รัฐบาลเร่งผลักดัน FTA Free Trade Area หวังสร้างแต้มต่อการค้าในตลาดโลก นายกเชิญทุกฝ่ายหารือย้ำวาระสำคัญของรัฐบาลเดินหน้าเจรจาความตกลงเขตการค้าเสรีส่งออกไปสู่ตลาดโลกพร้อมดึงการลงทุนจากต่างประเทศไทยเจรจาอยู่ 5 ฉบับโดยเฉพาะ FTA ไทย EU สรุปได้ในปี 2568